เงินให้ซะ ขอบคุณพี่เวชกรนะคะโอ้ยเรียกชื่อถูกไหมเนาะท่านผู้ชมแตกแล้วแน่
ซื้อที่คาดคาดผมให้ไอเนี่ยมาแล้ว
ซื้อมาเนี่ยส่งใหม่เนี่ย เอฟ ซี นี่ส่งใจผู้อื่นนั่นล่ะ เอก็หัวเดบุ
ยี่สิบฟ้ายี่สิบเก้า
นี่ก็คนเบิ่งว่ะ
เว้ยไปประเดี๋ยวยี่สิบเก้าเราลง กูมายุเงือขีดแต่แรกกูขึ้นแตกโอ้ย มันมาเป็นยี่สิบเก้าป่ะยี่สิบเก้าขึ้นยี่สิบสามเลย
เห็นหัวสิยุงแต่หน้าสวยเด้อค่ะ
โอ้แต่แต่แตกโอ้ยแตก มีสี่ร้อยมันแบบนี้แหละค่ะสวย ว้า
กูว่าสวยป่ะอย่างอุ้ย กูใช้อะไร
สุด ใช้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มก่อน
ดานิกเด้อ
นี่ก่อน
เจ้าก็ไม่ได้จ้างเลยดอกแต่ข่อยรักใส่ของเขาข่อยก็ต้องตอบบุญคุณเจ้าเนี่ย
สั่งไปผู้ใดว่าไหนสั่ง
สร้างเนื้อดานิกเนี่ยอยากงามคือข่อยอยากรวยอยากปังอยากสวยเนี่ย นี่นี่นี่มึงข่อยนี่หน้าเราสวยอะไรก็ปังไปหมดแหละ
บ่แม่นบ่แม่น อันบ่แม่นอีหยังเด้คันคันยอดฮอดอีหยังก่อสิได้อีหยังก่อ สิสิสิ
บี เอ็ม
บี เอ็ม คือเบนเลือกเอาเลย อุ้ย
ที่ตัวลูกข่อย
เดี๋ยว
เคยขี่บีเอ็มบ่ได้มีบีเอ็ม
ติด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 ก่อน
เห็นบ่
มันต้องติดยังไงวะ
เพราะหน้าสวยผู้ดูแลก็มี น้องก็ขี่ไล่ล้มก็มาไก่ข่อยบางอันนี้
ฮะ เยอะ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 เออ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 เอ๊ะ มาอะไรแต่ละคนปังๆ
ไปใส่ดาเน็กงามมาเจ้า
จะนอนแก่เลยเลย นอนแก่เลย
มาแม่ก็เจ็บเอว
นอนแก่เลย
ขอความกรุณานะคะ ตอนทำอะไรร้อยละสิบ
โอ้
ตอนพับร้อยละสาวเอ้ยตอนเก๋ร้อยละสาว ไม่เงี้ยนุ มาเมื่อยจ้าน้ำเงินจ้าพอดีสร้างมากพอดีจะน้ำเงิน
บอกพี่เวชกรมาเมืองดวน
คุณปีเวชกรไอ้เวชกร
เดี๋ยวแป๊บนึง
ค่อยใส่ค่อยใส่ค่อยใส่ไปเรียบร้อยแล้วมันต้องห่วงเด้ แล้วค่อยใส่เจนได้เป็นได้เลย ใช้ไอ้
หันมา
เส้นละเส้นลำบ่
ลงทุนบอลนี่
ลงทุนมานี่
แป๊บนึง
เฮ็ดไปทั่ว ทำไมมันเจ็บอย่างนี้วะ นะ ที่จริงอะว่าซื้อได้มือนี่สิกับโอ๊ย เอาม้วนสีขาวนะมันจะไม่เจ็บ
อันนี้มันก็ว่าจีบเพื่อน
เอามาเอามา
แป๊บนึง
เจ็บผมกูบอกให้รับผิดชอบกู
พี่เวชกร มึงเหรอ อะไรอยู่ เอา เออใส่แล้วเอาดีก่อนเดี๋ยวเพิ่ม จะจะไปไต่แม่งข้างไหนยาย คืออะไรล่ะ
หัวยุงก็สร้างแล้วแต่หนางามไหม
โอ้ยก็บอกอันนี้ขา นี่อีกอันนึงอีกอันนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ดีๆ
ที่จริงสิครับอันอุดรเด้อมานี่
ยังสิวะ
ภารกิจ มันจะไม่มองอะไรเลยเหรอ
อันเดียวละ คือแล้ว คือแล้วคือแล้ว
งานคอมเมนต์แกทางพุ่นเด้อน่ะสนทางโน้นน่ะสน เธอก็ไล่กล้องมาฝั่งนี้ของเธอสิ
ก็แล้วมีหก มัน น้อง
ถึงหัวจะหยุงหยุงเยิง
เขามาเป็นนกแล้วมั้งผมขาดได้ไหมมัน
จะรับผิดชอบผมก่อน
นี่ เรามาแล้วเรามาแล้ว เรามาแล้ว เราเรามาแล้วเรามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอย่าง เอา ไปแต่เดี๋ยว
ว่าสิไปอุดรจริงๆต้องไปอุดรวันนี้ลูกเราบอกแม่
เดี๋ยวเรามาแล้วเรามาอีกอย่างเนี่ย ไม่เห็นข้อมือ หัวบ่ขึ้นแล้ววะ เอาไปไต่เขียดดิพะนะ
กนาสวยเนาะหัวยุงก็สร้างแล้ว
อย่าลืมจมนะครับแล้ววะ จม ได้ จมดูยาย ไหวนะไหวแล้วดูไปแล้ว
ตอนตอนไปจ้างเขาเฮ็ดจะเสียร้อยอะไร ร้อยละสิบสิ ธรรมเนียมธรรมเนียมการทำอะไรคือร้อยละสิบ
แล้ว
ให้มากกว่านั้นคือน้ำใจ แต่ตอนแกต้องร้อยละเศร้าด้วยค่ะ ตอนแกต้องร้อยละเศร้าจ้า
ไปยังก็มาหลายเจ้า
มันแก่ยาก
นางแก่แต่เศร้ามาเลยแล้วอยู่พี่น้องโอ้ย
เขียนเช็คมาให้ด้วยเธอนาน่ะ
เออ เฮ็ดอะไร
แต่ว่ามาเมื่อยดอกว่านับเงินนี่ไม่เคยเมื่อยดอก
ยังไม่ทานเลยครับพี่ฟุก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
นับเงินไม่เคยเมื่อยมึงเจ้าแต่ว่าเงิน
เฮ็ดป่านนี่สิสิได้สิได้เปลี่ยนพรีเซนเตอร์แล้วแม่
พรีเซนเตอร์ต้องมาเด้อ อุ้ยอ้ายรับงานคู่
บ่แม่นบ่แม่นเขาหัวเราะหัวเราะหลับผากก็นี่
รับอ่างรับงานคู่นะคะพี่เวชกร
สิไปไต่ สิไปไต่
จ้างแตะมือนั่นแหละ
เอ้ยพี่ฟุกขอบคุณครับ
จ้างแต่คนอื่นนั่นแหละ
มา มาแล้วมาแล้วคนละสองร้อยเอาไปกินข้าว
เออเด้าเด้าเด้าถือแก้วไหว้มาผมจะเปิดไหว้ โอเคถือไหว้มาให้ ผมมีปัญญาไม่มีที่เปิด แล้วเมาล้มเมาแหลมอยู่ละ
เนี่ยมีคนบอกพันหนึ่งมี
รีบๆหัวข่อยยุงตะหนาข่อยงามเด้อข่อยใส่เด้อ
บางคนถึงพันหนึ่ง
ข่อยใส่เด้อ
นี่
บอกให้ เอาหน้าตัวเองนี่แหละลูกใช้ไปแล้วแต่หน้าตัวเองก็ต้องใช้นะคะเป็นแม่ศิลปินเป็นแม่ดาราหัวบะหวีหอยมาล่างแต่หน้าต้องสวยค่ะ
เห็นว่า เห็น
นี่ขอบพระคุณดานิกค่ะ
เห็น ว่า เห็นมามุกกันเป็นบางๆสิคนมึงเป็นพันหมดเด้อนี่
จะใส่
ได้แบบ สุดยอดไปเลยเนี่ย นี่
นั่น
นี่ไง ยังอีกทางหนึ่งเยอะก็เดี๋ยวอยู่
ที่จริงมื่อนี่สิเดินทางไปอุดรเพราะว่าสงกรานต์บ่ได้ไปวัดไปว่า
สนใจมาอยู่ออฟฟิศดานอีกว่าแม่สิซื้อตัวมา
สนใจค่ะ ลงทุนสุดฤทธิ์นี่ อุ้ยอ้ายมาย้ายเขาไปจ้างเจ้าแน่ เขาก็ไปจ้างทำงานครูแน่พะนะเขาหน้าสวยอยู่เด้ว่าซั่น
ไม่ได้ตลกบ่ เฮ็ดคลิปเหรอดิเฮ็ดคลิปให้เล่าแล้วมีพ่อเอ
เขา ป้ามีไผเฮ็ดให้เจ้าบ่ข่อยลงทุนขนาดบ่
เออ
ข่อยว่าเจ้าฮักน้องข่อยไอ้ลูกข่อยข่อยก็เลยลงทุนแห้ง
แม
ปกติทุกคลิปเขาจ้างข่อยเฮ็ดเด้
น
นี่ว่าผู้สนับสนุนเป็นพรีเซนเตอร์เนาะลูกนี่เพื่อลูกนี่ นับเงินบ่ค่อยเมื่อยดอกจ้ามันใหญ่กว่านี้ก็นับได้
จะใช้ตามแม่จ้านี่เขาบอก
วางลิงก์ได้ค่ะ วางลิงก์ได้ค่ะจิ้มลิงก์จิ้มลิงก์
ลิงกัน
บอกไอ้รอดเนี่ยวางลิงก์เนี่ยใช้ตามเลยค่ะไปเอาขวดตัวอย่างมาสิ
เขาบอกว่าจะ จะสั่งมาลองใช้นะคะ
อ่าทดลองใส่ได้อ่าสิบปากอ่าว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำนะจ๊ะ ไปเอามาไปเอาเอาขวดมาสิ
เนาะ
นี่